เอ้ย ไหนใครว่าวะ ไอ้ขาหมูจะโดนมงโดนหมาย เอ้ย ขาหมูโดนเขียวฟ้อง ใครลั่นไว้ว่า ก็รออยู่เนี่ย ก็รออยู่เนี่ย ก็ไม่เข้าใจ ย้ำครับสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ เข้าใจไหมครับซึ่งเรื่องนี้ไม่มีอยู่จริงนะครับ ผมมโนขึ้นมาเองตอนนี้อีหลันก็พยายามพูดตามเป็นนิทานเหมือนกัน อีดอก ไหนว่าไม่กลับไทยไม่ใช่เหรอ ทำไมต้องเล่านิทานอ่ะไหนว่าไม่กลัวไม่ใช่เหรอทำไมต้องเล่านิทานอ่ะ มาเล่านิทานตามกูทำไมอ่ะ มาอาชญานิยายตามกูทำไม มึงจะมามโนตามกูทำไม ฮะอีหลัน มึงเนี่ยมโนเก่งนะอีดอก ขาหมูถูกฟ้อง ถูกอีเขียวถูกอีดำฟ้อง เลอะเทอะชิบหายเลย กูไม่เคยเจอใครเลอะเทอะขนาดนี้มาก่อนเลย จริง คนอย่างมึงมันเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนเกอะเกาเกะกึง เกาะกะกิเกาะ แต่ว่า ผมในสี่ครับผมบอกสีให้นะครับว่า ทุกสิ่งอย่างที่อีบุหลันมันพูดอะทุกคนต้องหานะครับ จริง ทุกคนต้องหานะ สิ่งที่อีบุหลันพูดกับอีลูกมันพูดอะ ทุกคนต้องหานให้ดีๆนะ ถ้าทุกคนไม่หานนะ ไปเชื่อฟังมันนะ นะครับ ไม่มีประโยชน์ จริง นะครับไม่มีประโยชน์ ออกมาคุยขาหมูขาหมูมึงโดนแน่มึงโดนแน่ โดนพ่อมึงไงอีหลันอีควาย พูดมโนไปเรื่อยเปื่อยคนอย่างอีหลันนะพี่ ผมถามแม่แล้วว่า มันมีอะไรน่าเชื่อถือบ้างครับทุกคน นะ ไม่ได้มีอะไรน่าเชื่อถือเลย นะครับ จริงๆ คนอย่างนี้นะครับมาบอกผมผมจะโดนฟ้องผมก็รอหมายหรือว่าหมายอาจจะยังตังมาไม่ถึง หรือว่ามันจะมาเร็วๆนี้ หรือว่ามันยังจะมาไม่ถึง หรือว่ายังไง ไอ้สิ นะแต่อีเขียวเนี่ยมันเข้าไปคอมเมนต์ นะครับ ว่า ไอ้คนอ้วนๆเนี่ย โดนฟ้อง2 คดี แต่ไม่ใช่อีดำแคะนะ นี่แหละคืออะไร ก็มึงสับขาหลอกเหรอ โอ้ย ใส่แล้วสงครามอีกแล้ว พวกมึงสับขาลอกเหรอ ถามว่าพวกมึงสับขาลอกกันเหรอ ทำอะไรกันอยู่อ่ะ เพราะไอ้ที่ครับวันนี้ผมบอกแล้วผมไม่ได้มา อะไรของมันหรอกผมก็รอหมายเดี๋ยวเนี้ยผมก็รอหมายแต่ถ้าหมายมาก็สู้อ่ะ ถ้าสู้มาแล้วผมชนะขึ้นมามึงฟ้องกลับเรียงตัวเลยนะไอ้สี่ ผมเล่นกลับแน่นอน นะครับผมเล่นกลับแน่นอน นะครับ ฝากไว้คิดด้วย ไหนสี่ ผมฟ้องกลับแน่นอน นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกท่าน ผมเนี่ยโดยสองตัวแม่ลูกมหาปลัยเนี่ยนะครับนะ จะฟ้อง แล้วก็แค้น คือผมเข้าใจแหละว่าพวกมึงแค้นอันนี้ผมต้องบอกสิว่า ผมเข้าใจนะว่าพวกคุณแค้น ใช่ไหมคุณแค้นเราเราเข้าใจ นะครับไม่ใช่ ผมรู้ว่า พวกคุณรู้สึกยังไง กับสิ่งที่พวกคุณโดนอ่ะ แต่ก็ไม่จำเป็นต้องมาโกหก FC แบบนี้สิ ถูกต้องไหม ไม่จำเป็นเลยต้องมาโกหกแบบนี้เลยโกหกเพื่ออะไรอ่ะ โกหกเพื่อ ต้องการยอดวิวต้องการยอดไลค์ต้องการเอาใจ FC เหรอ FC พวกมึงเลิกกินหญ้าได้แล้วกินแต่หญ้านะที่ผายหน้าแต่คนเรียวเรียวผอมๆเหลือแต่กระดูกครับโดนอีเขียวโดนอีเขียวดำโดนอีบานหลอก นะครับ FC เพราะฉะนั้นวันนี้กูก็ รู้ท่าแท้ของพวกมึงแล้วผมมารู้ท่าแท้ของอีแม่ลูกคู่นี้มานานแล้ว สันดานต่ำๆสันดานชั่วๆสันดานบิดๆเนี่ย พูดอะไรตอบแหลเนี่ย ของอีหลันเนี่ย ขนาดกูมาเที่ยวสิงคโปร์กูมาเลเซียมึงก็ยังบิดอีเวนทั้งที่มึงไปไหนไม่ได้อีหลันนี่ไปไหนไม่ได้นะอีดอกทองเนี่ย นะครับอีนี่ไปไหนไม่ได้ครับอีดอกทองตัวเนี้ยอยู่แต่บ้านนะครับนะ กลับบ้านก็ไม่ได้กลับไทยก็ไม่ได้ออกจากบ้านลุกออกจากโซฟายังไม่ได้เลย ทุกท่าน หอยเน่าครับ คือชาวบ้านอ่ะแถวนั้นนะเขาไม่เอามาเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นเมือง คือชาวบ้านเขาจะรู้นิสัย ผัวมันดีว่าผัวเป็นคนยังไง จริง ชาวบ้านเขาก็รู้นิสัยผัวมันดี ว่าผัวมันเป็นยังไง เข้าใจปะ เขารู้ชัดเห็นแจ้งเพราะเขาอยู่มากันตั้งแต่เล็กๆนะครับเขาอยู่กันมาตั้งแต่เล็กๆเขาจะรู้สันดานของ ผัวมันเนี่ย นะครับ ผัวมันจะชอบดมแป้ง ขาวๆเนี่ยพวกเนี้ยนะครับคือสมัยวัยรุ่นใช้พวกนี้เยอะ ตอนอายุแก่มาก็เลยเป็นแบบนี้ทุกท่าน ใช้พวก แป้งขาวนี่เยอะ นะครับทุกท่าน ผัวอีบานนะ น้อยสิเพราะฉะนั้นฝากให้คิดพิจารณาครับวันนี้ครับนะผมก็รออยู่ว่า พวกมึงเล่นอะไรกันอยู่ นะครับ ผมถูกฟ้องผมไม่ได้กลัวหรอกครับ นะครับ ผมบอกเลยว่า คนเลวผมไม่กลัวเลย ผมเนี่ยกลัวอยู่คนเดียวแหละ ผมกลัวคนดี นะครับคุณอยากให้ผมกลัวพวกคุณต้องเป็นคนดี แต่ตราบใดที่พวกมึงเป็นคนเลว กูไม่เคยมีกลัวพวกมึงเลย เดี๋ยวกูพร้อมที่จะแหกหน้าพวกมึงเรียงตัวด้วย นะครับอีเขียวดำหรืออีบาน อีบานก็พออีบาน ทุกวันนี้ผัวก็เป็นโรคประสาท มันก็เป็นโรคประสาทไม่ยอมไปรักษา นะฮะสิ ฝากไว้ให้คิดนะ ง่วงนอนมากสิครับเดี๋ยว ว่าจะนอนสักงีบหนึ่งนะครับสินะง่วงนอนว่ามันเหนื่อยมาหลายวัน กับการเดินทาง ครับท่าน โอเคนะครับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้สั้นนะขออนุญาตลงคลิปนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับนายสี่ บ๊ายบายครับ